รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถูกเลิกจ้าง ถูกไล่ออก ถูกปลดออก สามารถเลือกเงินก้อนบำเหน็จชราภาพได้ ผู้ประกันตนรู้หรือไม่ อย่าทิ้งเงินชราภาพของคุณ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินชราภาพผ่านทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเคยเช่นเดิม หรือที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกๆมาตรา ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 และเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 กันก็ตามนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเรื่องสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เรื่องเงินชราภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน ของคนประกันสังคม เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ประจำวันอังคาร วันที่ 29 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2565 ก่อนติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม กด Subscribe และหากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อให้ด้วยนะครับ สำหรับเงินชราภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวที่มนุษย์เงินเดือนทุกคนจำเป็นจะต้องรู้และจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจ มนุษย์เงินเดือนหลายคนเข้าใจแบบผิด ซึ่งเข้าใจว่า กรณีถูกไล่ออก ถูกให้ออก ถูกปลดออก หรือให้พ้นสภาพจากการเป็นพนักงานด้วยเหตุผลใดก็ตาม จะทำให้ไม่ได้รับเงินชราภาพของตนเองคืน เข้าใจแบบนั้น ความจริงคือ หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นมา ส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่อง ขาดช่วงส่งเงินสมทบ ทำงานหลายที่ ทำงานหลายบริษัท และถูกไล่ออก ถูกให้ออก ถูกปลดออก หรือให้พ้นสภาพจากการเป็นพนักงาน ผู้ประกันตน มนุษย์เงินเดือน ยังจะได้รับเงินชราภาพคืนทุกๆคน หากมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง หรือฝ่ายบุคคล แจ้งออกจากระบบประกันสังคมด้วยแบบฟอร์ม สปส. 6-09 และหากมีการประกาศกฎหมายเลือกเงินก้อนบำเหน็จ เป็นเงินก้อนได้ทั้งหมด เลือกเงินก้อนบำนาญชราภาพจ่ายล่วงหน้าบางส่วน 60 เท่า ถึงแม้ว่าจะถูกไล่ออก ถูกให้ออก ถูกปลดออก หรือให้พ้นสภาพจากการเป็นพนักงาน ผู้ประกันตนก็จะมีสิทธิ์เลือกเงินชราภาพจ่ายล่วงหน้า 60 เท่าได้ เลือกเงินชราภาพได้ทั้งหมด ถึงแม้ว่าจะส่งเงินสมทบเกินกว่า 180 เดือนแล้วก็ตาม ไม่เกี่ยวข้องกับการที่ผู้ประกันตนพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านฟังหลายคนหลายท่าน ที่ยังมีความสงสัย เรื่องของการถูกไล่ออกปลดออก ไม่ได้รับเงินชราภาพคืนนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ